ทัพภาคที่สองนะครับก็ได้เป็นประธานฝ่ายไทยในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา หรือ RBC ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประเทศกัมพูชา พลโทวิชัยแจจอหอ แม่ทัพภาคที่สองนะครับเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายไทยร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาด้านกองทัพภาคที่สองกับภูมิภาคทหารที่สี่กัมพูชาครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดเสียมราช ประเทศกัมพูชา โดยมีพลเอกเจียมอนผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่กัมพูชา เป็นประธานคณะกรรมการกัมพูชา เพื่อหารือความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชา ภายในกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงและการรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่ชายแดนรวมทั้งความร่วมมือด้านอื่นๆ อาทิความร่วมมือด้านการค้าชายแดนความร่วมมือด้านสาธารณสุขและความร่วมมือด้านรักษาสิ่งแวดล้อมรวม สิบเจ็ด ประเด็น โดยยึดกรอบความร่วมมือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา โดยที่ประชุมได้ทบทวนความคืบหน้าความร่วมมือที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกัน พร้อมทั้งหารือในการแก้ปัญหาชายแดนเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศ
ที่